ชื่ออิสยาห์ได้พยากรณ์ในพระธรรมอิสยาห์ ข้อเก้าถึงข้อหก พระเจ้าตรัสว่า ด้วยว่า มีเด็กคนหนึ่ง เกิดมาเพื่อเรา มีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เรา และการปกครองจะอยู่บนบ่าของท่าน และเขาจะขนานนามว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์และองค์สันติราช และในพระธรรมลูกาบทที่หนึ่งข้อที่สามสิบเอ็ด พระเจ้าตรัสว่านี่แน่เธอจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย จงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซู ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งณเมืองนาซาเรต มีสาวงามคนหนึ่ง ชื่อมารีมารีเธอเป็นสาวพรหมจารี เธอได้พบรักกับชายหนุ่มผู้แสนดีชื่อว่าโยเซฟ เขาทั้งสองรักกันจึงได้ทำพิธีมั่นหมายกันไว้ความรักของทั้งสองหวานชื่นบริสุทธิ์ถูกต้องไม่เคยทำตัวเกินเลยต่อกัน มากกว่าคู่มั่นพึงกระทำ และแล้วเหตุการณ์สำคัญก็เกิดขึ้นกับคนทั้งสอง มารีกับโยเซฟ คนบ่นบอกว่าให้เดินชมสวน เดินชมสวนแล้วก็ขี่ชิงช้า ขี่ชิงช้าด้วยค่ะ วันนี้เราซ้อมกันไว้ ชิงช้าค่ะชิงช้า เราขี่ชิงช้า
วันหนึ่ง ขณะที่มารีกำลังนั่งพักผ่อนอยู่ เธอได้ยินเสียงเสียงหนึ่งมาพูดกับเธอว่า
เฮา คือทูตสวรรค์ของกาเบรียล พระเจ้า ใส่เฮาไปโทรศัพท์ บอกข่าวกับมารี ลองโทรไปเบิ่งก่อนนะ ว่ามารีสิรับสายบ่
หันหน้าหาผู้ชมท่านผู้ชมด้วยค่ะ
เป็นหยังคือเป็นเช่นนี้เนาะ คือว่าบ่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
อย่าลืมคุยโทรศัพท์ด้วยนะคะคุยโทรศัพท์
ลองโทรไปเบิ่งใหม่นี่ก่อนนะ
ปากขยับ
ฮัลโหล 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 มาลีบ่
มารีรับแล้วค่ะ
เออ แม่นผู้ใดล่ะ โทรศัพท์หาข้าน้อยเนาะ เจ้าเป็นผู้ใดล่ะเนี่ย มารี เฮาคือทูตสวรรค์ของกาเบรียล เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าองค์สูงสุด เพิ่นใส่ให้เฮาโทรมาบอกเรื่องราวกับเจ้า เรื่องอีหยังเนาะบ้านเนี่ย ข้าน้อยบ่มีเฮาคือสิหาเฮามาใส่หัวของข้าน้อยแท้ มารี เจ้าเป็นตะเบิงเป็นตะแยงในสายตาของพระเจ้า เพิ่นเลยสิให้เจ้ามาลูก เป็นตะงึดหลายแท้เนาะ มันสิเป็นไปได้จังใดล่ะ ข้อยยังเป็นสาวเป็นแซอยู่ ยังบ่ทันมีผัว สิให้ข้อยหมานลูกว่าซัน เป็นหยังสิเป็นไปบ่ได้ คิดเบิ่งดู เอลิซาเบธ พี่น้องของเจ้านะ เท่าไรสำใด ตอนนี้ เพิ่นก็เป็นแม่หมานหมานลูกได้แล้วหกเดือนแล้ว บ่มีมีหยังสิยากเกินไปสำหรับพระเจ้า เพิ่นสิให้เจ้ามีลูก โดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เจ้าสิหมานลูก แล้วเจ้าสิเกิดลูกเป็นผู้ชาย แล้วให้เจ้าเอิ้นชื่อกุมารนั้นว่าเยซู โอ้ยเนาะก็หมดคำสิเว้าแล้ว จังสันน่ะ ค่อยเป็นทาส ของพระเจ้า ค่อยเป็นทาสของเพิ่นก็ให้ขอเป็นไปตามคำของเพิ่นเถาะ
และแล้วทูตสวรรค์ก็จากไปและมารีก็พูดว่าพูดกับท่านผู้ชมนะคะ ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเถิด และแล้วมารีก็จากไป ฉากต่อไปเป็นการเบิกตัวโหราจารย์นะคะ เบิกตัวโหราจารย์ โหราจารย์เชิญค่ะ โหราจารย์มาพร้อมกับรถเบนซ์ บี เอ็ม และเฟอร์รารี่สามคันรวมกันขอเสียงปรบมือให้กับโหราจารย์ด้วยค่ะ เอ้ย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 โอ้โอ้ รถคันนี้ ทำขึ้นมาพิเศษนะคะ คล้ายๆกับรถไฟ หรือว่าคล้ายๆกับรถเมล์ อ่าขับก็ต้องลงค่ะ อ่าบังคับพวงมาลัยดีๆนะคะเดี๋ยวชนผู้ชมค่ะ อ่าขอท่าเต้นขอท่าเต้นหน่อยค่ะเอ้ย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 อ่าซ้ายขวาซ้ายขวาพวงมาลัยหมุนซ้ายขวาหน่อยค่ะ คล้ายๆกับรถไฟเหาะนะคะ เราจะไม่หยุดนะคะจนกว่าเพลงจะจบ เอ้ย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  โอเคค่ะ โอเคค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะโหราจารย์เราได้เดินทางมาถึงนะคะแล้วนะคะกำลังจะลงรถเดี๋ยวขออนุญาตปลดสายสะพายรถก่อนนะคะ
เฮาทั้งสาม คือโหราจารย์ ที่เดินทางมาไกล นำเครื่องบรรณาการข้ามภูเขาลำธาร ติดตามดวงดาวมา
โหราจารย์คนที่หนึ่งคุณพึ่งนะคะ ท่านท่าน ใกล้ถึงหรือยังนี่ เราสามคนเดินทางมาตั้งนาน ไม่เห็นมีเมืองสักเมืองเลยนี่
โหราจารย์คนที่สองนิ่งนะครับ ห่วยก็บอกแล้วนั่งเครื่องบินสายการบินนกแต่แต่แอร์ไลน์มากกับบ่เสือ
โหราจารย์คนสุดท้ายก็บอกว่า นี่ท่านทั้งสองนี่ก็จะถึงเมืองเฮโรดแล้วเจ้า
คนที่สองโอ้ย ท่านอย่าเสียเวลาไปกันเถอะไป
แล้วโหราจารย์ก็นำรถกลับไปตามหาดวงดาวขอทั้งทีเลย อย่าลืมเอารถกลับด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับโหราจารย์ของเราด้วยค่ะ เอ้ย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  อย่าลืมคาดเบลด้วยนะคะพวงมาลัยด้วยค่ะ เอารถพวงมาลัยกลับไป บี เอ็ม เบนซ์และเฟอร์รารี่ของเราก็ได้ออกไปตามหาดวงดาว ขอขอบคุณรถไฟรถรถเมล์ด้วยนะคะ ฝ่ายโยเซฟ เมื่อรู้ว่ามารีตั้งครรภ์ โยเซฟเดินออกมาเลยค่ะโยเซฟค่ะ ฝ่ายโยเซฟเมื่อรู้ว่ามารีตั้งครรภ์ โยเซฟก็นั่งครุ่นคิดถึงเรื่องดังกล่าว จนได้เพ้อหลับไป แล้วทูตสวรรค์ของพระเจ้ามาบอกกับท่านในความฝันว่า
เจ้าทุกข์ใจเรื่องที่มารีตั้งครรภ์หรือ เจ้ารู้หรือไม่ว่าการที่มารีตั้งครรภ์นั้นก็เป็นเพราะพระเจ้าบันดาลให้เป็นไป ฉะนั้นบุตรที่เกิดมา เจ้าจงตั้งชื่อว่าเยซู เพราะท่านผู้นี้จะมาช่วยท่านทั้งหลายให้พ้นจากบาป
โยเซฟกับทูตสวรรค์ก็เข้าไปค่ะ เวลานั้นกษัตริย์ออกัสตัสแห่งซีซาร์มีรับสั่งให้ประชาชนทุกคนในอาณาจักรไปสำรวจสำมะโนประชากร ทหารของเรามาอย่างแมนๆ เป็นทหารของกษัตริย์ออกัสตัส มาประกาศเรื่องราว ให้ประชาชนทุกคนไปขึ้นทะเบียนที่บ้านเกิดเมืองนอนของตนเอง ทหารตอนนี้แต่ก่อนเป็นนักเต้น เขาเต้นตีลังกาได้ด้วย เขาหมุนซ้ายหมุนขวา เขาเป็นทหารที่มีความแข็งแกร่ง เขาฝึกรบมาเป็นอย่างดี โดยเฉพาะท่าเต้น เชิญทหารค่ะ เหนื่อยไหมคะ
ทหารเหลียวบ่เห็นค่ะ ประชาชนทุกคนจงฟังทั้งนี้ เนื่องด้วยกษัตริย์ออกัสตัส มีราชโองการรับสั่ง ให้สำรวจสำมะโนครัวประชากรที่บ้านเกิดเมืองนอนของทุกคน ให้แล้วเสร็จภายในเดือนนี้ บ่จังสั้นสิถือว่ามีความผิดมหันต์ สินำไปประหารประยุทธ์ประวิตร
แล้วทหารก็เดินจากไป ประยุทธ์ประวิตรนี่ ไม่เกี่ยวนะ ดังนั้นโยเซฟจึงต้องกลับไปที่บ้านเกิดเมืองนอนของตนเอง ณ เมืองเบธเลเฮมแคว้นยูเดีย เมืองที่กษัตริย์ดาวิดได้ประสูติ เพราะว่าโยเซฟเป็นเชื้อสายของดาวิด มารีกับโยเซฟเดินมาทางกันค่ะ อ่ะเอาใหม่ มารีพูดว่า
มารีพูดว่า วันนี้เราต้องเดินทางช้าหน่อย เพราะเจ้าท้องแก่ ใกล้คลอดเต็มทีแล้ว
แล้วมารีก็ยังบอกอีกว่า ก็ดีเหมือนกันนะ จะได้มีที่พัก เพราะถ้าออกเดินทางช้า คงไม่มีที่พักแน่นอน คนคงแห่กันไปเต็มบ้านเต็มเมือง โยเซฟจึงพามารีออกเดินทางไปที่เมืองเบธเลเฮม แต่มารีท้องแก่เดินทางค่ะ แต่มารีท้องแก่จึงต้องหยุดพักบ่อยครั้ง พอถึงเมืองเบธเลเฮมแล้วก็มืดเต็มที เขาเดินทางโดยรถบิ๊กไบค์ของเขาขอดนตรีหน่อยค่ะเป็นแฟน หนึ่งสองสามบึ้น บึ้น ขึ้นรถด้วยนะคะมารีค่ะ มารีขึ้นรถค่ะเกาะเอวดีๆนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวตกนะคะ เอ้ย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  เขาเดินทางด้วยความยากลำบากขณะที่มารีท้องแก่เขาอาจจะต้องหยุดพักบ้างเป็นบางครั้งบางที และเมื่อถึงเมืองเบธเลเฮมแล้ว เป็นเวลาที่มืดค่ำเต็มทีแล้ว แล้วทีนี้ลงรถนะคะถ้าไม่ลงรถลงไม่ได้นะคะ มารีก็ยังพูดอีกว่า โยเซฟ ฉันเริ่มรู้สึกเจ็บท้องแล้วนะจะทำยังไงดีล่ะ แล้วฝ่ายโยเซฟแล้วฝ่ายโยเซฟก็บอกว่าโยเซฟได้พาฮารีมารีไปหาห้องพัก เบิกตัวเจ้าของโรงแรม
ก๊อกก๊อกก๊อก
ไม่เปิดสักทีค่ะ
มารี ก๊อกก๊อกก๊อก ไม่ทราบว่าโรงแรมของเจ้ามีห้องพักว่างไหม
ฝ่ายเจ้าของโรงแรมก็บอกว่า ไม่มีห้องว่างแล้วแหละพ่อหนุ่ม เพราะว่ามีคนมากมายมายังเมืองนี้เหมือนกับเจ้านั่นแหละ อย่าเพิ่งทะเลาะกันนะคะ ด้วยความสงสารหญิงท้องแก่และคืนนั้นอากาศหนาวเหน็บเจ้าของโรงแรมจึงได้พาโยเซฟและมารีไปนอนพักในร้านยา
ในค่ำคืนนี้ดวงดาวได้สว่างไสว แต่ได้มีดวงดาวดวงหนึ่งสว่างไสวกว่า ดวงอื่นๆ
เวลาที่มารีคลอดบุตรก็มาถึง เธอได้คลอดบุตรชาย เธอใช้ผ้าพันกายอย่างทนุถนอม แล้ว วางกุมารไว้ในรางหญ้าเพื่อให้ความอบอุ่น มารีกับโยเซฟก็ตั้งชื่อว่าเยซู
เป็นพระคุณของพระเจ้า เราขอขอบคุณพระองค์พระผู้เป็นเจ้าสูงสุด ที่เมตตาข้าพระองค์ผู้ต้อยต่ำ
เบิกตัวโหราจารย์ โหราจารย์ก็ได้เดินทางตามหาดวงดาวจนถึงที่พระกุมารได้ประสูติ มาพร้อม iPad มาพร้อม iPhone มาพร้อมไอติมไม่ใช่ อ่าเดินวนนิดนึงนะคะตามหาดวงดาวนะคะ และแล้วโหราจารย์ทั้งสามก็พบกับดวงดาวถึงที่พระกุมารได้ประสูติ
มารีลูกร้อง
พี่แดงนะ โหราจารย์ทั้งสามนะคะ เราทั้งสามมีความยินดียิ่งนัก ขอถวายนมัสการพร้อมเครื่องบรรณาการแก่กุมารอันได้แก่ ทองคำ กำยาน และมดยอบ เชิญสตรีทุกท่านนะคะขึ้นมาร้องเพลงเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าของเราด้วยกันและการแสดงชุดแรกของเราได้จบสิ้นแล้วนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ